สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Pokemon Infinity Island นะครับหรือMoeke Legend นะครับหรือ The Soul Guardian นะครับเราจะเรียกเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนครับมาดูเกี่ยวกับการรีนิสัยของ Pokemon นะครับเดี๋ยวจะเป็นไงก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปเลยกันนะฮะนี่ครับมันจะเขียนว่า Nature นะครับนิสัยเล็กนะฮะเราสามารถกดไปตรงลูกศรเข้าไปดูได้นะ ว่า stat มันเป็นยังไงนี่ครับ stat ของนิสัยเล็กนะครับก็defense บวก 10% แล้วก็Special Defense ลบ 10% นะครับถามว่า ดีไหมนะครับผมตอบเลยได้ว่าไม่ดีนะครับ อยากจะรู้ได้ไงว่ามันดีไม่ดีนะครับนี่ครับเราดู stat มันเลยนะฮะ ถ้าเป็นตัว Thunder เนี่ยมันจะเน้นไปทางโจมตีพิเศษนะหรือ Special Attack นะฮะ ถ้าเรากดเข้าไปตรงลูกศรใหม่นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันมี ในส่วนของนิสัยบางนิสัยครับที่ support ต่อ stat ของ Pokemon ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไล่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมมาเริ่มมาที่ Hardly แล้วกันนะฮะ Hardly เนี่ยคือไม่บวกไม่ลบนะกลางๆ ถ้าเป็น Lonely เนี่ยจะเป็น Attack บวก 10% ครับพลังป้องกันบวก 10% ลบ 10 นะฮะถ้าเป็น Brave เนี่ย Attack บวก 10% นะครับ นี่นิสัยนี้เลยนะครับAdamant นะครับอันนี้จะบวก Attack 10% แล้วก็ Special Attack เนี่ยจะลบ 10% อันนี้สำหรับสาย Pokemon โจมตีกายภาพนะฮะ แนะนำไม่ใช้ นิสัยอันนี้เลย Adamant นะครับต่อไปเป็น Naughty นะครับ Attack 10% Special Defense ลบ 10% นะ ต่อไป Blow นะครับ Defense 10% ATK ลบ 10% นะฮะ ถัดไปเป็นDocile นะครับไม่บวกไม่ลบนะ แล้วก็ต่อมาเป็น Relax นะครับพลัง Def บวก 10% Speed ลบ 10 นะฮะ Impress นะครับ Def บวก 10 Special ลบ 10 นะครับ แล้วก็ Lake เมื่อกี้คือ Def บวก 10 นะครับ Special Defense ลบ 10% นะฮะ ถัดไปเป็น Timis นะครับผม ในส่วนของ Timis เนี่ยจะบวก Speed 10% แล้วก็ Attack ลบ 10 อันเนี้ยจะเหมาะสำหรับสายโจมตีพิเศษนะกรณีเราเพิ่มพลังโจมตีไม่ได้เราก็ไปเน้น Speed แทนนะ อันนี้ก็ใช้กับ Thunder ได้นะครับ Timis เนี่ยสำหรับ Pokemon โจมตีทางเวททุกตัวนะ Special Attack นะแนะนำให้ตัวนี้เพราะว่า Attack เนี่ยเราไม่ค่อยใช้นะเราก็ลบ 10 ได้นะครับ ถัดไปเป็น Hard Hasty นะครับอันนี้ Speed บวก 10% Defense ลบ 10 นะ ต่อไป Serious นะครับก็คือไม่บวกไม่ลบนะฮะ ต่อไปเป็น Jolly นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายกายภาพนะ Special Attack ลบ 10% Speed บวก 10% นะครับกรณีนะครับเราไม่สามารถที่จะเลือกเป็น Adamant ได้นะครับ เราก็มาใช้ในส่วนของโจลี่แทนนะครับเนฟนะครับก็ Speed 10 Special Defense -10 อันนี้จะเป็น Modest นะสำหรับ Pokemon โจมตีพิเศษนะ Special 10% Attack -10% นะครับ อันนี้ดีเลย อันนี้เหมาะสำหรับ Thunder เลยนะครับ ถัดไปเป็น Mild นะครับ Mild ก็จะบวกในส่วนของ Special 10% Defense -10 นะครับ ต่อไปเป็น Quiet ก็เป็น Special บวก10 Speed -10 นะครับ ต่อไป Bashful ไม่บวกไม่ลบนะฮะ ต่อไปก็เป็น Last นะครับ Special บวก10 Special Defense -10 นะฮะ แล้วก็เป็น Calm ถัดไปเป็น Special Defense บวก10 Attack -10% นะฮะ แล้วก็เป็น Gentle นะครับ Special Defense บวก10 Defense -10%นะฮะ ต่อไปเป็น Sassy นะครับ Sassy เนี่ย ก็จะได้ Special Defense บวก10 Speed -10%ต่อไปสุดท้ายเป็น Careful นะครับ Special Defense 10%นะครับ แล้วก็ Special Attack -10%นะฮะ ก็นิสัยนะครับ สรุปโดยรวมนะครับ ถ้าเป็น Pokemon โจมตีพิเศษเนี่ย ก็แนะนำให้เป็นModest นะครับผม กับ Timid นะครับ แต่ถ้าเป็น Pokemon ที่โจมตีกายภาพนะครับ ให้แนะนำเป็นอันดามันนะครับผมกับอีกอันหนึ่งเป็นโจลี่นะครับผม โอเค วิธีรีเซ็ตนะครับผม ในส่วนของนิสัย Pokemon ครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอา Pokemon rank ต่ำมาก่อนแล้วกันนะ เอาตัว rank ธรรมดานะครับ วิธี re-rank นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะ มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นลูปป้านะครับ ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกนะ มันจะให้เราทำการเลือก Pokemon rank C มา1ตัวที่เราจะทำการย่อยสลายนะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเราเป็น rank A rank B ก็ต้องเป็น Pokemon ไซส์นั้นนะครับ เป็น rank นั้นทั้งนั้นนะครับ ถ้าเอา B มาก็ต้องเป็น rank B ถ้าเอา C มาก็เป็น C A มาก็เป็น A S มาก็เป็น S นะครับ ถึงจะเปลี่ยนนิสัยได้นะ ผมก็เลยจะให้เปลี่ยนกับ Pokemon ที่ rank ต่ำๆแล้วกัน เพราะว่า เอา Pokemon rank สูงไปเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดเรายังไม่อยากเปลี่ยนนิสัยจริงๆนะฮะ อย่างยกตัวอย่างเช่นพิกาชูเนี่ยพิกาชูจะเป็นrank A นะครับผม rank A เนี่ยเราก็ต้องไปหา Pokemon นะครับ rank A มา1ตัว นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในการ เงื่อนไขของการ รีนิสัยนะครับกดเข้าไปดูนะครับ ผมจะเอาไปเก็บนะครับ แล้วก็ เอาออกมาสักตัวหนึ่งตัวอะไรก็ได้นะฮะ ให้ทุกคนเลือกเลยตัวอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาพวก rank C มาดีกว่านะ เพราะมันมีตัว rank C ที่ไม่ได้ใช้งานเยอะนะฮะ เดี๋ยวเอา rank C ออกมานะครับ นี่เอา Sunflower มานะครับ ก็กดไปที่เหมือนเดิมนะครับ นิสัยนะฮะ ให้เรากดคำที่บวกนะ นี่ครับนิสัยมันไม่ดีนะ Def -10 Speed +10 นะ จริงไอ้ตัวนี้นิสัยของมันเนี่ย จะต้องไปเพิ่มพลังพวกโจมตีแทนนะ เราก็เลือก Pokemon มา1ตัวที่มันซ้ำก็ได้นะฮะ แล้วก็กดคำว่า reset นะครับ ใช้เงิน 10,000 นะ มันก็จะสุ่มนิสัยให้ นี่นิสัยเป็นอุ้ยนิสัยดีเลยครับ Special Attack บวก 10% เอ้ยไม่ดียังไม่ดีครับ อีกรอบนึงอีกรอบนึงยังไม่ดีนะฮะ เราต้องไม่ลบ speed นะครับขออีกรอบนึงนะฮะอีกรอบนึงก็ทำเหมือนกันนะฮะก็ให้เราทำการ กดไปที่บวกเหมือนเดิมนะครับผม ตรงคำว่า nature ก่อนนะลูกศรนะครับแล้วก็บวก Pokemon มา1ตัวนะฮะตัวไหนก็ได้เหมือนเดิมเดี๋ยวขอรีซ้ำอีกรอบนึงเมื่อกี้นิสัยไม่ดีเท่าไหร่นะ มันไปลบ speed นะฮะ ก็เลย stat หักล้างกันนิดนึงอ่ะลอง reset ดูนะครับ ก็ยังไม่ดีนะตัวนี้ถือว่าไม่ดีเลยบวกแต่พลังป้องกันนะ ลดพลังป้องกันเวทนะฮะถือว่าไม่ดีนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ จึง อ้าวได้เลยครับ นิสัย Modest นะครับบวก Special Attack นะครับแล้วก็ไปลบ Attack ธรรมดานะครับนี่เดี๋ยวไปดูนี่ครับอย่างที่บอกครับไอตัวนี้มันจะเก่งไปทางโจมตีพิเศษนะฮะเราก็เลยได้ stat ที่ดีมาโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบฝากกด like กด share กด Subscribe ให้เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ